พามา <coughs> ฟังเสียงฟ้าร้องสั่งครับวันนี้ พอฟ้าร้องสั่งก็เลยไม่อยากมีเสียง <laughs> ฟังเสียงฟ้าร้องไปพลางๆก่อน เช้าวันที่ 29 ตุลาคม 2566 วันนี้ที่ได้ยินเสียงนี่ฟ้าร้องสั่ง ผมก็เลยลุกขึ้นมาดู เรดาร์สักหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูเรดาร์ขอนแก่นเนาะ เรดาร์ขอนแก่นอำเภอเมืองบริเวณที่อยู่ ฝนตึมเลย <coughs> รู้สึกว่าฝนเคลื่อนมาจากไอ้ <coughs> ทางใต้ที่ตะวันออกเฉียงใต้ ผมไม่รู้ได้ยินเสียงภาคหรือเปล่าเนาะ เนี่ยลักษณะของฝน ฟ้าร้องดังโครมครามนะครับตั้งแต่เช้านอนไม่หลับก็ต้องลุกขึ้นมาดูหน่อย มันเกิดอะไรขึ้น <coughs> มาพึบพับพึบพับเลยเลยเปิดกล้องถ้าเปิดกล้องจะเห็น ฝนตกหนักมาก ตกทุกวันเลยครับช่วงนี้ ตกทุกวันเลยช่วง เย็นๆค่ำๆกลางคืน เป็นธรรมดาของฝนนะ ช่วง ฟ้าร้องสั่งปลายฝนต้นหนาว ถามว่า ฝนสุดท้ายไหม มันก็ยังมีสัญญาณของลมสวนทิศอยู่ครับ มีสัญญาณของลมอีสานอยู่แต่อยากให้มาดูไอ้นี่เนาะ เนี่ย ลมเจ็ตตีน ลม ระดับ11กิโลหรือ10กิโลเนี่ย เริ่มจะพัดเป็น ทิศ ตะวันตกเฉียงใต้แล้ว ก็แสดงว่าเริ่มเข้า ฤดูหนาวแล้ว เพราะว่าฝนนี่ก็คงจะเป็นฝน ฝนฟ้าร้องสั่งโครมแบบนี้ก็คงจะเป็น เข้าฤดูหนาวตามที่ ผมพยากรณ์เอาไว้เนาะ ช่วงวันที่ 1ที่ 2เนี่ยที่พบลมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย ที่พบในบันทึก เดี๋ยวมาดูในบันทึก180 วัน ในบันทึก180 วันมันก็จะบอกว่า ช่วงนี้นะเริ่มพบลม ตะวันตกเฉียงใต้แล้ว เดี๋ยวเบรกหน่อยเนี่ยช่วงนี้ <coughs> มีท้องฟ้าโปร่งเขียวนะวันที่30 ตุลาคมเนี่ยก็แสดงว่าความกดอากาศสูงเข้ามาแล้ว แต่ว่าลมเป็นลมพายัพเอื่อยๆแสดงว่ายังมีฝนอยู่ช่วง30พอมา 31 ตุลาคม 31 ตุลาคมนี่บอกว่า ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะฝนมันจะแรงหน่อยนึง31 ตุลาคมจะเริ่มมีลมตะวันตกเบาๆ และวันที่1นะครับชัดเจนเลยครับวันที่1เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ท้องฟ้าโปร่งเขียวอันนี้ก็แสดงถึงว่าคู่ลมคู่ความสมมาตรที่เราจับคู่กันระหว่างลมตะวันตกเฉียงใต้สมมาตรกับลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันก็ เห็นชัดอะว่าวันที่1นี่รู้สึกว่าความกดอากาศสูงลงมาละ แต่ลมรู้สึกว่าพัดยังไม่แรงเท่าไหร่เนาะ แสดงว่าเป็นการเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัว ที่ผมเคยพยากรณ์เอาไว้ว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มตัวในช่วงนี้แหละ ช่วง31วันที่1ที่2นะ เนี่ยมาแล้วก็มาพบลมอีสานกระโชกแรงแล้วก็มีเมฆฝุ่นหนาทึบในช่วงวันที่3เนี่ยอาจจะมีการพัฒนาตัวของ ความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่หนึ่ง เนี่ยยังมีพบลมอีสานมาจนกระทั่งถึงวันที่8เนี่ย จากนั้นก็จะมีลม ตะวันตกเฉียงใต้ พัดแรง แต่ยังมีเมฆ ยังไม่เราก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีไอ้ <coughs> สีของท้องฟ้ามันจะเปลี่ยน ถ้าจะเป็นความกดอากาศสูงกำลังแรงจริงๆแล้วจะอากาศจะเย็นจริงๆเนี่ยมันจะต้องพบเนี่ย ฟ้าเขียวสดเมฆลอยตัวอย่างนี้อันนี้เมฆทวีขึ้นทวีขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าเป็นลมหนาวธรรมดา แต่ไม่ถึงกับเย็นมาก ก็เป็นลมหนาวแหละช่วงวันที่9 10 11 12อะไรเนี่ย จนกระทั่งพบลมกระโชกแรงในช่วงนี้มันจะมีการพัฒนาตัวของพายุวันที่13 13 14เนี่ยช่วงนี้2วันเนี่ย จะมีพายุพัฒนาตัวอาจจะเป็นถึงดีเวชั่นหรือพายุโซนร้อน อะไรพวกนี้ เดี๋ยวมาดู นี่มาดูไอ้เมฆดาวเทียม <coughs> รู้สึกว่าบริเวณในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมันจะมี ไซโคลนิกเนาะช่วงนี้ แต่ดูลม ระดับนี้มันพัดเข้ามาในบ้านเราเนาะ นี่ ลม500เฮกโตปาสคาล ตัวที่นำพายุเข้าสู่ประเทศไทยแล้วมันจะพัดลักษณะนี้ ถ้ามีพายุก่อตัวหรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวมันก็มีโอกาสที่จะ ลงสู่ทะเลจีนใต้ได้อยู่ ฟ้าคลุมครามคลุมครามเลย ดูภาพถ่ายแล้วไอ้ภาพถ่าย เมฆจากไอ้ Google Earth เนี่ยก็บอกเนาะ มีกลุ่มเมฆหนาแน่นเลยช่วงนี้ ขึ้นมาจากเวียดนามเข้าสู่ภาคอีสานละ ในตัวที่เห็นที่เป็นไซโคนิก มันจะมีกลุ่มเมฆยาวๆแบบนี้ มันเป็นแนว <coughs> ที่ ลมมันพัด ไอ้ เรามาชนกัน ดูว่า เมฆยาวๆไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ลมมันพัดลักษณะไหน เนี่ยที่มันสอบกัน อันนี้ลมเป็นอันนี้เป็นใน พัดเป็นใน แอนตี้ไซโคลนิกอันนี้เป็นคลื่นกระแสลมตะวันตก คือลม500เนาะลม500ลม250นี่มันจะพัดลักษณะแบบนี้นี่ พัดเหมือนกันเลย นี่ลม jet stream นี่แรงมากลงมาต่ำภาค ผ่านภาคเหนือเลยนี่ ถ้าช่วงนี้ภาคเหนือมีอากาศ ยกตัวเป็นฟ้าเป็นฝนนี่รับรองฝนแรงมากเลยนี่ มันจะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกเลย ถ้าอากาศมันความชื้นในพื้นที่ยกตัวได้นี่ ฝนหนักเลยแหละ ถ้าพัดลักษณะที่เราเห็นเมฆ ยาวๆอยู่ตรงไอ้ Google Earth เนี่ย ยาวๆตรงนี้ มันจะมีลมพัด เข้ามาสอบกัน ตามที่ผมบอกเลยเนาะ ลมเนี่ยก็ถูกเหนี่ยวนำจากไอ้ สนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็ก ของบรรยากาศ เซลล์สองเซลล์ ของสนามแม่เหล็กเมื่อมันมาปะทะกันชนกันมันก็เกิด ทำปฏิกิริยาฟิวชั่น ปฏิกิริยาฟิวชั่น แล้วก็ทำ กระตุ้นให้เกิดความร้อน อากาศแตกตัวแล้วก็เกิดเมฆเกิด เมฆต่างๆขึ้น เนี่ย กระแสลมกรด มันจะพัดเป็นงูเลื้อยอ้อมบริเวณนี่ ที่สาเหตุที่บอกว่าทำไม พื้นดิน ที่มีกระแสลมกรดเลื้อยผ่านเนี่ย มันจะมีพายุรุนแรงเพราะว่าพออากาศยกตัวเนี่ย สีแดงเถือกอย่างเงี้ย ถ้ามี พายุฝนก่อตัว เนี่ยรับรองว่าเป็นพายุรุนแรงได้เลย เพราะว่าไอ้พวกนี้ผมเรียกว่าไอ้แม่น้ำ บรรยากาศ แม่น้ำบรรยากาศอากาศยกตัวขึ้นไปแล้วก็ดึงเอาไอ้ <coughs> สนามแม่เหล็กจากอันนี้ลงมาทำปฏิกิริยาฟิวชั่นมันทำให้เกิดความรุนแรงได้ ตรงไหนที่มันพัดเบาๆมันยกตัวเราก็ ฝนจะไม่หนักเท่าไอ้พวกไอ้นี่ไอ้ตัวแดงๆเถือกๆนี่ ถ้าพัดผ่านตรงไหน ถ้ามีฝนฟ้าคะนองรับรอง ฝนตกไม่ลืมหูลืมตาเลย ดูเรดาร์แล้วนะเดี๋ยวไปฝนไปถึงไหนละ เอา ดูเรดาร์ฝน ตกไปถึงไหนแล้ว ของเราต้องดูเรดาร์ขอนแก่น อันนี้เขาจะบอกพื้นที่ด้วย นี่อำเภอเมืองฝนเข้ามาเต็มๆแล้วเดี๋ยวก็เริ่มผ่านไปแล้วนี่ วางคงจะหมดละ เพราะมันจะเคลื่อนอย่างนี้ เราดูจากไอ้ มันจะเคลื่อนไปอย่างนี้ดูว่าแบบ แบบลูปมันจะเคลื่อนแบบนี้ <coughs> สำหรับแค่วันนี้ก็พอแค่นี้แหละ เห็นฝนมาตกก็เลยมาคุยสักหน่อย <laughs> สวัสดีครับ